งสอง แม่ตัวใหญ่เกินไปเหรอครับ แม่อยากเย็นเลยครับ
มาขอบคุณนะครับ
ขอบคุณที่ทำที่ให้ความสนุกกับแอมแปร์เหรอครับ
ครับ
อ๋อ แม่ลูก เราสูงกว่าพ่ออีก
เฮ้ย นั่นคือมือกันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ชอบไหมคะ อ่ะขอโบกมือหน่อยสวัสดีค่ะ โบกมือ
ไปครับไปกดรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แบบความน้อยแบบนี้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรครับ
มาเที่ยวมือลาไปแล้วครับ
โอเค โอ้ช่วงโควิดคนจะน้อยใช่ไหมครับ
ครับเดี๋ยวเราไปเที่ยวได้เลยครับ
อ๋อตามไปเลยครับอ่านำไปเลยครับแอมแปร์ตามไปเลยค่ะ
ไปตัด
โอ้แดดร้อนยังไงวิ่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 ง รถน้อยมาก โอ้วิ่งตามไม่ทันเลยโอ้
ที่มือลาไป
ไปเลยครับ นี่นะ ใช่มา มีอุโมงค์ ไหนน้อง เห็นไหมครับโอ้มีร้านค้าด้วยใช่ไหมครับ มีอะไรมั่งมีของขายด้วยใช่ไหมครับ แต่คนจะน้อยหน่อยเนาะช่วงนี้เนาะ ร่มรื่นมาก เหมือนต่อเติมเพิ่มเนาะ วันนี้พาน้องมาเที่ยวด้วยใช่ไหมครับ
รับอะไรไหมจ๊ะ ผักบ้านนี้นะคะซื้อฝากไว้ได้นะจ๊ะไข่เป็ดไข่ไก่ไข่เค็มค่ะ
อ๋อนี่ถุงละห้าบาทสิบบาทนะ
กล้วยสวยๆมีนะจ๊ะ ซื้อฝากไว้ได้ค่ะย่าจ๋า
โอ้มีของ
ยี่สิบบาท
สิบบาท
แม่แบบ
เริ่มได้กลิ่นแล้ว นี่ เขาจะปิดเป็นโซนๆใช่ไหม
ใช่
คนจะน้อยนิดนึงใช่ไหมครับป่ะ
อันนี้เป็นสะพาน
อ๋อสะพาน โอ้วันนี้อากาศดีเดี๋ยวเราต้องยังไงนะ วัดอุณหภูมิด้วยนะครับ แอมแปร์มือ อ๋ออุณหภูมิปกติของแม่ไม่ไม่ อ๋อ มาเขียนคนเดียวได้ใช่ไหมคะ
อ่าได้ค่ะอันนี้มาจากจังหวัดไหนคะรบกวนลงให้หนูด้วยนะคะอ่ะเขียนได้เลยค่ะ
อ๋อฉะเชิงเทราค่ะ ฉะเชิงเทรานะ
ขอเอ็มมาด้วย
แอลกอฮอล์ล้างมือด้วยนะ
นี่ครับนี่แอลกอฮอล์ล้างมือเหยียบเลยครับ
อ่าค่อยๆนะคะ
ปูดปูดเอ้าเหยียบเหยียบแรงๆลูก ได้ไหม
แต่ไปสอง
ได้
ไป โอ้ อากาศร่มรื่นมาก คนน้อยนะมันช่วงนี้เนาะ
อันนี้แล้ว
โอ้มีแพะปันดูแพะสิคะลูก บอกนะ อ๋อ แพะมีพัดลมด้วย แล้วอะไรต่อลูก มันมีอะไรอีกนะ
ตาย
มีกระต่ายใช่ไหมครับ ไหนพาแม่ไปดูหน่อยแล้ว พาเพื่อนตัวพาเพื่อน พาไปดูหน่อย
มา
อุ้ยน้องแอมปันเห็นแพะครั้งแรก เป็นไงคะลูก โอ้ โอ้แพะค่ะ โอ้ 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 ชอบไหมคะ แพะ แพะ แพะค่ะ โอ้
บ๊ายบายบ๊ายบายแพะบ๊ายบายแพะมาดูกระต่าย
บายแพะบาย ไหนนะมีอะไรอีกนะ พาน้องไปดูกระต่ายไหมครับ กระต่ายไหม
อยากเข้าไปบ้าง
เข้าไปได้ลูก
เข้ามาดิ
เฮ้ย เนี่ยอาหารมันไม่หาอาหารเราหรอก
มันมาหาเรามันมาหากิน มันกระต่ายมาหากินอาหาร
เฮ้ย
โอ้มันเออเออมันจะไปหากระต่ายตาแดง
ขยับอ่ะ
โอ้ดูมันหาอาหาร มีมันถามว่ามีมีมีแครอทให้เราไหม
ไม่มีหรอกครับ
ไม่มีเลย มีแครอทให้เราไหม อืม อืมอันปันเป็นไงอุ้ยกระต่ายมันจะคุยกับหนูเหรอคะ
แม่
เป็นไงคะ
ดูตรงนี้เขาบอกว่า
เอ๊ะกระต่ายน้อย
แย่ง
โอ้ โอ้ โอ้จะมันอ๋อจะดูจะดู อืม
มาสิ ไปให้
อ่าไม่จับลูก
มันเหมือนกันเลยเขาบอกว่าห้ามอุ้ม
ห้ามจับ
ว้าวตรงนี้เยอะกว่าเดิมดิ
ไปดู
โอ้โอ้มันมีสีนี้ด้วย
ตัวนี้สีเนี้ย
เขาบอกว่ายังไงอ่ะเขา
แต่มันมีสีเทาด้วย ห้ามแหย่นิ้ว ห้าม เนี่ย ห้ามอุ้ม แล้วก็ห้ามวิ่ง
รูปบัญชี
โอ้ น้อง
เฮ้ยที
น้องตื่นเต้นที่สุดเพราะน้องเห็นครั้งแรก
ทำไมต้องวิ่งอ่ะ
อืม ครับ
ทำไมเขาต้องวิ่งอ่ะ
มันจะเหยียบไงลูกถ้าวิ่งล้มเหยียบกระต่ายห้าม
กลัวนะ อุ้ยกระต่ายนี่กระต่ายด่าง
ตัวนี้มันชัดที่ว่ะ
ไปดูดิ
โอ้ยน้องตื่นเต้นมากเลย โอ
ไปไป้ดูอย่างอื่นกัน
น้องชอบน้อง น้องไม่เคยเห็นกระต่าย
ดูดู
อันปันขา
อยากดูกระต่ายกัน
<laughs>
มามามา
อันปัน
ออกกันค่ะแม่เอาออกออก
เดินเดินอ้อมดิเดินอ้อมดิ
ไปเอาไปทางนู้น
นะครับออก ออกค่ะแม่ออก
โอเค แต่แล้วไปดูไหนนะครับ
ไปดูอันนั้นพระใช่ไหมนี่อะไร
แพะเหมือนกันครับ
ทั้งหมดเลย
ไปดูไปไปดูอีกคอกหนึ่งสิ
กล้วยหมู
หมูกรอบ
โอ้มีชิงช้า มีบรรยากาศบรรยากาศ บรรยากาศช่วงโควิดวันอาทิตย์นะคะเนี่ย อันนี้เรามาตอนเช้าใช่ไหมครับก่อนเที่ยงเนาะ มันจะไม่ร้อนมากนะครับ อุ้ยโอ้ตัวใหญ่มากเลย
อย่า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 โทรศัพท์ไปใกล้มันนะ
โอ้ โอ้ โอ้น้องตื่นเต้นที่สุด
ไปดูสัตว์อื่นกันไหม
อ่ะพาน้องดูก่อนลูกโอ้ค่ะเอาชี้ให้ดูหน่อยคะ อันปัน
ไปดูสัตว์อื่นกันอันนี้เราอยู่แล้วไปไปดูสัตว์อื่นกัน
โอ้ ให้น้องดูหน่อยโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยให้น้องดูก่อนโอ้
ยายไม่เห็นมองมา
ให้ยายดู
นั่นไงตัวใหญ่อะ
โอ้ เหรอคะลูก
มันเป็น มันเป็น
ล่มค่ะล่ม โอ้ โอ้ยตัวใหญ่มากมันจะหักมันขอโอ้มันคุยกันในแปลตัวนั้นมันเงี้ยเงี้ยเงี้ย
มันก็ซนได้อยู่นี่เนาะ
แม่แม่ห้ามห้ามเอาโทรศัพท์ไปใกล้มันครับเดี๋ยวมันจะหยิบเอาครับ
อ๋อมันจะหยิบมันไม่มีมือลูก
แม่ครับไปดูสัตว์อื่นกัน้
โอ ดูสิเยอะไหมแปลว่ามันหลายตัวไหมลูก
ใส่ตัวมากไป
แต่ตัวนี้ใหญ่สุดเนาะเนี่ยอู้ตัวนี้ที่ใหญ่อะ
ตัวนี้ใหญ่สุด
แพ้พี่เบิ้มหรือเปล่า
ใช่
<laughs> แพ้พี่เบิ้มเนาะอะไรเอาเราแพ้น้องจิ๋วแพ้
แม่ครับแม่ครับแม่ครับ ไปไปดูสัตว์อื่นกันโอ้
อะไรนะครับโอ้
หมู
ไปไปไปมีอะไรครับ
หมูครับ หมูครับ หมูตัวนี้ครับมันเป็นหมู
หมู
นู่นนี่
ตัวเดียว
เดี๋ยวพาน้องเดี๋ยวค่อยพาน้องมาเล่นอันนี้ นั่นไหนไหนไหนหมู
เนี่ยหมูตัวเดียวครับอันอันอันนั้นยังไม่เข้าไปครับอันนั้นมาหลับอยู่
โอ้ยทำไมมีตัวเดียว อันปันดูหมูสิคะอันปันไม่เคยเห็น โอ้
เดี๋ยวเอาไม่ต้องไปไม่ต้องไปใกล้มากเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเหยียบจะตาย
อ๋อเหรอครับ
ไปดูสัตว์อื่นกัน
ดูหมูค่ะลูกมันนอนอยู่ค่ะ
ดูสัตว์อื่น้
โอ โอ้
ดูสัตว์อื่นกัน
โอเคโอเคไป อยู่โอ้นี่นี่อะไรนะ ตรงนี้มีอะไรนะ
มีปลาด้วย
โอ้ปลาคาร์ฟใช่ไหมครับ
ปลา
อันนี้คือบ่อปลาคาร์ฟอันปันเห็นไหมคะ
มีปลาครับเต็มเลย
เห็นไหมโอ
ครับเต็มเลยเห็นไหม้
ครับโอ้ยายถุน โอ
ไปดูสัตว์อื่นกั้น เฮ้ย
เราวันนี้เราชิวๆนะลูกเราไม่ต้องรีบนะครับคนไม่เยอะ อืม คนน้อยมากเลยครับผมดูคนไม่เยอะ
นี่ มีตัวอื่น
ครับ
ไปดู
เราเราไม่ต้องรีบก็ได้เราดูไปเรื่อยๆนะลูก
สัตว์ เจ๊เจ๊ครับ
ครับน้องมาครั้งแรกเนาะ น้องอันปันมาครั้งแรกครับ
ไปดูสัตว์อื่นกันเลย
เดี๋ยวรอน้องก่อนน้องมาครั้งแรกลูก
ปลาลึกมากเลย
มีน้ำพุแล้วก็มีส อ๋อ
ลึกเขาเนี่ย
ฮะ
ลึกลึกแบบนี้แหละเท่านี้
ลึกเท่านี้เหรอไหนลึกเท่าไหร่นะ โอ้เท่านั้นเหรอนะ
ไม่มีมีลูกมันด้วย
นะมีลูกด้วยเหรอครับอ๋อ
ตัวเหลืองๆอ่ะ แจกอันนั้นคือแจกกัน นั้นเขากันไป ไปครับ
อะไรนะครับ
ดูสัตว์อื่นกัน
โอเคไปตรงไหนครับนำไทยครับ ผู้ที่เคยมานะครับโอ้โห ไป
มามาเริ่ม
เดินไปในร่มหลบหลบกับพ่อกับน้องนะ
แต่วิตามินดี
วิตามินดำแล้วตอนนี้
เออ
โอ้น้องตื่นเต้นทุกอย่างเลยอะไรคะลูก
มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างเนี่ย
ก็มีเป็ด
เออ ไปดู มีสัตว์อีกเลย
โอ้เหรอคะ
นั่นหมู ควายควาย แต่แต่ไม่ถึงควายจริงเลยเนาะไม่แล้วควายจริง
อะไรนะ
นั่นนะควาย
อันนี้ควายปลอมใช่ไหม
หมูด้วย
นั่นควายจริงอันนี้
เอ้ยทำไมหมูมันเดินไปทั่วเลยมันไป
อันอันนั้นห่านครับ
ฮะ
อันนั้นห่านอันนั้น
เป็ด
เป็ดเป็ด
เป็ด กับกับควายใช่ไหม กับควายใช่ไหม
ครับ
ควายค่ะควายอะไร ก่อนเราให้นม
หมู หมู
อันเดิมเรา
ไม่หลายตัวมันเดินไปทั่วโอ้อันปัน
ให้หาแล้ว
อืมอุ้ยมันมาแล้วมันอยากกินนม กินไม่ได้นะโอ้ อันปันเป็นไงลูก <laughs> ชอบไหมคะ
นั่นกินอะไรอยู่ครับแม่
เฮ้ยหมูหมูมาได้เหรอ
ปู
โอ้ ตื่นเต้นที่สุดค่ะ
เดี๋ยวหมูจะกินแม่
โอ้ยหมูจะกินแม่เหรอไป
อุ้ย
ไปดูฝั่งนั้นควายตัวใหญ่อันนี้ลูกอันนี้ฝั่งนี้ฝั่งพ่อฝั่งแม่
เดี๋ยว
โอ
อันนั้นในของกลับกลับ
้
อ๋อ
เหงาเลยช่วงนี้คนไม่เยอะ
แต่ก่อนเราอันแบกวัวอันแบกวัวควายเนาะ
เฮ้ย
อ๋อมันแปลกกลัวใช่ไหมเดี๋ยวนี้กลัวยังโตยัง หายกลัวยัง หายกลัวแล้วนะ
ดูดูควายตัวใหญ่
ครับ
มันมันเป็นแม่กับพ่อหรือเปล่าเนี่ย
อืมน่าจะใช่นะลูกโอ้ย ไป
เฮ้ย
แฟนลืมใส่หมวกมามันร้อน
เมื่อกี้มันเรียบดินด้วยค่ะแม่
<laughs>
มัน
ไปทางนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ
เหมือนทำเบ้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 อะไรแบบนี้
แม่แบแม่แบเลยนะ เป็ดเยอะเลย
ไปไปไปครับแม่
ครับ โอ้เป็ดเยอะเลย พาน้องมาเปิดโลกนะคะ
ป้ามาสิเบดนั่นขี้วัวค่ะแม่
โอ้เหรอคะ โอ้เป็ดเหรอคะลูก โอ
ขี้ขี้วัวหมด้เลยเหรอคะแม่
เป็ดกาบกาบค่ะ กาบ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  เป็ดร้องไงนะ กาบกาบ
กา กากาเป็ดอาบน้ำในคลองป้าก็ต้องเสียงมองเพราะอะไรไปมีหอยปูปลา
เหงื่อเหงื่อแตกเลย
เพราะในคลองมีหอยปูปลา
ตัวนั้นมันจะลงไปแล้วบัง
ฮะ เป็ดเหรอคะลูก โอ้น่ะโอ้เนี่ยนะอ๋อ
มีเป็ดหลายตัวเลย
โอ้ร้อนแต่หนูก็ไม่งอแงเลยเนาะ อืมดูสิ
พอเอ็มไปได้แล้วมัน ไปข้ามสะพานตรงนู้นกัน
เราเดินข้ามสะพานไม่ได้
ถ้ามันร้อนอ้อมทางนู้นอ้อมต้นไม้
สะพานเข้าไม่ได้ลูก เราจะเดินลัดเลาะตามร่มไปนะครับ ไปเลยครับ
อาบน้ำในโคลง
ต้นไม้เริ่มใหญ่แล้วเนาะ ตอนนั้นเรามายังไม่ใหญ่เท่านี้ยังไม่ค่อยมีร่มใช่ไหมครับ ตอนนี้มีร่มแล้ว อ๋อ ตรงนี้คืออะไรนะ
ตรงนี้คืออันนี้
กิจกรรมปลูก
กำวัว
ผักสวนครัว โอ้
มามามาตามกัน
ร่มรื่นกว่าเดิมนะเนี่ย อีกสองสามปีคงจะเย็นกว่านี้เนาะ ต้นไม้ใหญ่หมดเนี่ย ก็คงเดินเที่ยวได้สบายกว่านี้ใช่ไหมครับ เฮ้ย มันมีตาด้วย เฮ้ย มีตา มีจมูกด้วย มีสองตัว เฮ้ย
เริ่มขึ้นมาได้ก่อน
<laughs> ต้นคริสต์มาสทำไมมันเป็นฟางคริสต์มาสเฮ้ย ใช่เหรอ
นี่คืออะไร
อ๋อ ทำไข่เค็ม
เป็นต้นไม้เนาะ
เขาชอบปลูกต้นนี้นะต้นนี้ให้ร่มด้วย
ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
ก็ได้ทั้งลม อันนี้ไส้เดือนลูกลงเดือน
โรงผลิตไส้เดือน
บ้านไส้เดือน
อ๋อที่เราแม่เราก่อนใช่ไหม
ใช่ ลองดูไหม อันปันเคยเห็นไหม
มันไปไม่ได้อย่างนี้
เนี่ยบ้านไส้เดือนเนี่ยเขาไปดูสิ
มันไม่มีหรอกเขายังไม่นี่
มันอยู่ในบ่อน่ะเขาเลี้ยงในบ่อน่ะ มาดูสิ เราจะเห็นมันไหม อันนี้ดีกว่า ตรง ตรงนี้ดีกว่า เนี่ยเนี่ยไส้เดือนมันอยู่ในนี้ครับ แต่เปิดไม่ได้
นี่ไงนี่คือปุ๋ยที่ไส้เดือน
มันอยู่ในนี้แหละลูก เขาเอาคลุมไว้เดี๋ยวมันไต่ออก
ไปดูสัตว์อื่นกัน
ครับป่ะ ไปดูที่อื่นมั้ย
อ๋อที่เรามาตะก่อนใช่ไหมน่ะ
ใช่ครับ
ขึ้นออกแล้ว
คิดออกแล้วเหรอครับอืม
ที่เรามา
จำได้แล้ว
ก่อนจะ
ก่อนโควิดใช่ไหมครับ เรามา แล้วตั้งแต่โควิดเราก็ไม่เคยมาอีกเลยใช่ไหมครับ
ผมเคยเป็นเด็กๆ
ครับ แล้วเนี่ยเรามาครั้งแรกนะโควิด
ใช่ครับ
แล้วครั้งแรกที่มาโควิดก็คนน้อยมากเลย แอมแปร์เดินไต่ตรงนี้ไหม
ไม่เดิน
มันจะเละนะลูก มันเละ
เหรอไม่เป็นไรช่างมันเถอะ
อ่ะ ข้ามตรงนั้น อ่ะ ตามข้ามไปทีละขั้นห้ามตกนะ
ครับ
มามาเร็ว
สะพานข้ามเลยเนาะ
ครับ
เหมือนเหมือนเหมือนรางรถไฟเลย
ใช่ไหม
มันใช่ รางรถไฟ เอาไปอาจจะเป็นนานนิดหน่อยนะครับ
อ๋อจะเป็นนานนิดหน่อยใช่ไหมครับ ร้อนวิ่งวิ่งวิ่ง
ตรงนี้อร่อยมาก
ล่มแล้วเป็นยังไงคะชอบไหม
ปานชอบไหม
ชอบไหมคะ อ่ะขอโบกมือหน่อยสวัสดีค่ะ โบกมือ
ไปครับไป
แอมแปร์ไอติมร้อนไหม นั่นไอติมร้อนร้อน
จะกินกินเลย
ตากแดดอยู่เลย
มันลอยลอยไปแล้ว
<laughs> จริงเหรอ ไปเล่นชิงช้ากันดีกว่า
อันไปอยากเล่นชิงช้าคนโต
คนโตอันไหนชิงช้าคนโต
อันที่ยาวสุด
ฮะ
อันนี้
อันนั้นนั่งจับดีๆนะ จับดีๆนะเอ็มแปขี่ม้าไหมอันนั้นให้พ่อพาน้องนั่ง
นี่เหรอ
นี่นี่เนี่ยม้าเนี่ยม้าเนี่ยมีที่จับเนี่ย
เอามานี่แหละ
ครับ
แล้วแอมไปจะขึ้นยังไง
ขึ้นได้
แม่จับให้หน่อยนะ
ครับ
ปึ๊บ แล้วจะลงยังไงนะไอ้
หนึ่งสอง
โยกเลย
นี่
ลงมาเลยเลย เยอะเลย
<laughs> โบกมือบ๊ายบาย
ปานโบกมือดิ
บ๊ายบายแล้ว
ช่วยด้วย
อ่ะบ๊ายบาย
จบไม่ได้หรอกค่ะแม่ แบบมันโยกได้
สวนสนุก
จะแม่แม่ไม่ได้หรอก
ก่อนในนั่นก่อนในนั่นก่อนในนั่น
เอาว่า
หนึ่งสอง
เออ
อันปัน ว้า
ทำไมไม่ผลักแรงๆนี่คะแม่
เอาแรงๆกว่านี้เหรอ
ใช่อีก แม่ทำไมไม่จับ
อันนี้อ่ะแบบนี้แบบนี้น้องๆทำได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
เอ็มเปโตแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จับแน่นๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เด็กๆต้องจับแน่นๆนะครับ
ต้องจับแน่นๆใช่ไหมครับ
ใช่ให้ให้
ให้ผู้ใหญ่ดูด้วยใช่ไหม
ให้ผู้ใหญ่ ให้ให้ผู้ใหญ่เขียนช้าๆ
<laughs> เอาทำไมให้แม่ทำเร็วล่ะ
พูดทำแบบไม่ได้หรอกครับ
เด็กๆ <laughs> เฮ้ยจะชนหมูหมูหมู หมูหมูหมู
หมู
แล้วบอกบอกเด็กๆห้ามเล่นตามลำพังนะครับ
ใช่ครับ ต้องให้ผู้ใหญ่เผื่อใช่ครับ
อยู่ด้วย อยู่ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเอ้ย เฮ้ยตัว เอ้ย เสียงชัด จำไม่ได้หรอกแม่
บ๊ายบาย
จ้า
อ่ะบ๊ายบาย
มาแล้วสิไปแล้ว มาจาก
เย็นจังเลย
รองเท้าจะหมดแล้วเนี่ย
อย่าให้หลุดนะเหยียบสิลูกเหยียบเลย
แม่นั่งด้วยไม่สมควรนะครับ
ทำไมไม่สมควรครับ
แม่ตัวใหญ่กินไปครับ
แม่ตัวใหญ่เกินไปเหรอครับ แม่อยากเย็นเลยครับ
ไม่สูง อยากอยากไปสูงพ่อ
เราสูงกว่าพ่ออีก เราสูงกว่าพ่ออีก
ขนาดนี้เนี่ย ครับ แม่เลย สูงมากไปถึงต้นไม้เลย
สูงกว่านี้
ฮะ ไปน้ำแม่ บ๊ายบาย กับตามไปก่อนนะครับ
ทำไงเมื่อกี้พูดว่าไงนะ
มามาขอบคุณนะครับ
ขอบคุณที่ทำที่ให้ความสนุกกับแปรเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อน
ปลาลูกปลาเราไปจับของเล่นเรามาล้างมือก่อนแล้วล้างเจลก่อนนะ อ๋อมันมีตรงม้าตรงนี้ด้วยนะแปล
ใช่มา
มาโยกมากระดกตรงเนี้ย อ้าวล้างมืออีกรอบนึง อุ้ยอุ้ยนี่มันไม่ค่อยออกอันเป็นมานี่ดีกว่า พูด
จะล้างทั้งตัวเลยเหรอ
ล้างทั้งตัวเลย
มันกระดกมันปิ้วใส่ตัวเลยเหรอลูก
มันเหมือนปืนเลย
เหมือนปืนเลยนะ แล้วกิจกรรมตรงนี้ยังให้ทำอยู่หรือเปล่าคะ
กิจกรรมตอนนี้ยังมีให้ทำ
อ๋อมีให้ทำยกเว้นรถไฟใช่ไหมคะ
รถไฟมีค่ะเริ่ม สิบเอ็ดโมงค่ะ
อ๋อรถไฟ สิบเอ็ดโมง
ใช่ค่ะ
แต่คนก็ไม่ค่อยเยอะเนาะช่วงนี้เนาะ
ใช่
อืม ไป
อะไร อะไรชนะแม่แล้ว
แม่นำแม่นำ
เอาเลยเอาเลย
แม่ก็นำเลย แล้วคือมือกันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่หรอกแม่ไปแล้วแม่จะชนะ
แม่ไปแล้ว อันนี้มันไม่ไปเร็วอ่ะ
ไปไปแล้ว กลับบ้านแล้วได้เวลาแล้วสรุปเมื่อกี้ใครชนะ
แม่
สรุปเมื่อกี้แอมเปชนะแม่เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อแม่แพ้ใช่ไหมแม่แพ้ที่นำหน้าแอมแปเหรอครับ
ไม่ใช่
ใช่ไหม
แม่ไปช้ากันไปครับ
อ๋อแม่ช้าเกินไปเหรอครับ เป็นไงสนุกไหมครับ
สนุกครับ
ชอบไหม
ชอบครับ
คนไม่เยอะดีเนาะ
ใช่ครับ
อยากมาเที่ยวอีกไหม เราก็ต้องเป็นเด็กดีใช่ไหม
ใช่
ท่านไปได้อะไรนะ ตรงนี้ตลาดชุมชน มูล่าใช่ไหมครับ ผู้ใหญ่แวะซื้อนี้แล้ว
เก็บมาสดๆเลยนะคะ
ขายยังไงคะเนี่ย
มัดละยี่สิบสามมัดห้าสิบ
เหรอ กินขนมปังกิน
ทุเรียนหัว
ชะอมขายไงไม่รู้คะมันละสี่บาทคือคน
ไม่มีสารเคมีเลยนะคะ
ผักพื้นบ้านเนาะ อันนี้ค่ะนี่ยาย
แม่ครับอยากกินขนม
เป็นเท่าไหร่นะ
หกสิบบาท
แม่อยากกินขนม
อ่า
ขนมอะไรลูก นี่ได้ผักไปทำกับข้าวด้วยครับ ผักบัวกระถินเอ้ยชะอมครับผม
อันนี้คืออม
ครับ
อันนี้อะไร
เมื่อกี้ก็ซื้อไปแล้ว
ไข่อร่อยนะสิบห้าบาท
มันขมไหมมะระเนี้ยขมไหมคะ
เราขยำเกลือจะไม่ขมเยอะเหมือนมะระใหญ่มะระลูกนิด
อ๋ออันนี้เขาเรียกมะระอะไร
ๆมะระขี้นกแหละแต่คือว่าเขาขึ้นร้าน
อ๋อ
ใช่มะระขึ้นร้านอ่ะมันไม่ใช่ละมะระธรรมชาติมะระปลูกเองเงี้ย ใช่มันขึ้นร้าน
แตงกวาไหมยายที่บ้านแตงกวาถุงเท่าไหร่
ยี่สิบสามอย่างห้าสิบรวมได้หมด
โอ้ใบมะขามยาย เอาไปใส่เอาไปแกงไก่แกงไก่
ท่านได้มี
มันอยู่ได้นานไหมเนี่ย
เออไปไป
เออยังไม่มีไก่ลืมไป
ว่าจะจองไก่ดำเขาไว้
เป็นไงครับสนุกไหม
สนุกครับ
ชอบไหมครับ
ชอบครับ
อยากมาอีกไหม อยากมาอีกก็ต้องรอวันหยุดนะครับ น่าเที่ยวมากเลยเนาะคนไม่แออัดใช่ไหมครับอากาศโล่งสบายเนาะ โอเคน้องน้องอันปันชอบไหมชอบมากเลยเนาะ
มาก
น้อง
ชิงช้าแบบสูงมาก
โอ้ชอบมากเลยนะคะ
น้องห้ามทำกันค่ะ
อ๋อทำไม่ได้เลยเหรอครับต้องให้ผู้ใหญ่ดูด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ต้องให้ผู้ใหญ่เขียนช้าๆแบบนี้ครับ
อ๋ออันนี้แอมแปร์โตแล้วเหรอครับถึงทำได้ อ๋อแอมแปร์ว่าน้องอันปันชอบไหมครับ
ชอบมากเลยครับ
น้องปันมาครั้งแรก
น้องปันห้ามทำ
อ๋อ
แบบนี้
อ๋อน้องอันปันห้ามทำแบบนี้นะครับต้องให้พ่อหรือแม่อยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ช้าๆแบบนี้
ช้าๆไงครับ อ๋อโอเค <laughs> โอเคถ้าชอบคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ปากกับน้องวันนี้ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ว้าไม่จะไปข้างรถ